สุขภาพดีแต่กูแปลกกูกินแล้วเพลียว่ะ
อืมเขามีแต่ทำให้สุขภาพแข็งแรง
ไก่หมอเด็กเขาเขียนมาผิด
เขาเขียนผิดยังไงอ่ะ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดกลางวันเม็ดอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็มันเสือกเปลี่ยนมอม้าเป็นยอยักษ์ไง กูน่ะเพลียแต่อีเมียที่บ้านน่ะป๋อเลย
เออ ถึงว่าตื่นเช้ามากินเม็ดหนึ่ง ใช่เปล่า
ขมิ้นขมิ้น
เขา มินขาวเขาทดลองแล้วเขาเอาหนูสองตัวเนี่ยไปกินสารมะเร็ง
ทดลองแล้ว เอาหนูสองตัวไปกินสารมะเร็ง
เออฉีดยาเลยฉีดยาด้วยกินด้วยเนี่ยแล้วหนูสองตัวนั้นมันเป็นมะเร็งจริงๆนะ
มันเป็นมะเร็ง
มันมีสารมะเร็งเนี่ยก่ออยู่ที่ปอดอยู่ที่อะไรตามร่างกายมันน่ะเออแล้วทีนี้เขาลองทดลองให้เอาขมิ้นขาวเนี่ยให้หนูตัวหนึ่งกินแต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้กิน
ทำไมวะ
อีตัวที่กินเนี่ยหาย
ไอตัวที่กินหาย
อีตัวไม่ได้กินเนี่ย ปกติก็เป็นมะเร็งเหมือนเดิม
เหรอ
แต่ว่าพออีตัวที่กินเนี่ย มันกินขมิ้นขาวไปแล้วเนี่ย มันหายใช่ไหม แต่ว่าอยู่ได้ 3-4 วันมันตาย
ทำไมถึงตายวะ
แมวกิน
นี่กูว่ากูกินไปเอาแหลกดีแล้ว โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้ใครวะน่ะ
ลูกกูมั้ง
โอ้เราเพื่อนกันไปเพื่อนไป เฮ้ยเราสองคน มา
สองคน
เออ หลุมต่อยแม่งเลย
หลุมซื้อมัน
อันนี้กู100อ่ะ เมื่อวานมึงซื้อไปยัง
เมื่อวานซื้อไปแล้ว
เมื่อวานซื้อไปแล้ววันนี้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวกูซื้อให้
ถุงเท่าไหร่
ฮะ
ฮะ เท่าไหร่
เจ็บ มึงเจ็บอะไรวะ
ถุงเท่าไหร่
เจ็บ
เยียบ มึงซื้อเลยเนี่ย
เนี่ยอ่ะ100
100ได้กี่ถุงถุง30 อ่ะ
ถุง 30 100ได้กี่ถุงอ๋อได้ยิ้ม เดี๋ยวเอาให้แมวกินแม่ซะเนี่ย
เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันเว้ยไอ้ดน กูไอ้ดำเนี่ยกูอะไรพ่อขาดแม่คนเราเนี่ยเกิดคนละพ่อคนละแม่แต่เราก็มาอยู่รวมกันได้
อืม ใช่
ไม่ใช่พี่รวมท้องไม่ใช่น้องรวมไส้แต่เราก็สามารถรักกันได้
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้จะออกปล้นแล้วนะเว้ยมึงต้องสัญญากับกูก่อน
ว่า
มึงกับกูเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเกิดคนละท้องคนละวันคนละเดือนคนละปีแต่ถ้าเกิดมึงกับกูจะตายเนี่ยขอให้ตายพร้อมกันด้วยเพื่อน
เออ ไอ้เวร
เฮ้ยไป
ทำไมมึงพูดอย่างนั้นแต่ว่าเนี่ยกูต้องแบ่งกันมีอะไรต้องแบ่งกันวันนี้เราแยกกันปล้นใช่ไหม เดี๋ยวได้ใครได้มาก็มาแบ่งกัน
ถูก
ถ้าต่างคนต่างได้ก็มาเฉลี่ยให้เท่ากัน
เดี๋ยวนี้กูไปที่เหนือ
กูไปทิศใต้
แล้วเจอกันเพื่อน
เออ
หนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเฮียเมื่อวานผมไปพัทยาเมื่อวานผมไปพัทยาสาวๆเดินมาถามเบลบ้าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอรอเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเดินถือกระเป๋า เมื่อวานเดินถือกระเป๋ามีคนเขาดาวบอกน้องเต๋าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปเมืองชน เมื่อวานผมไปเมืองชนสาวๆน้องมนถามว่า
คนหรือเฮีย คนหรือเนี่ย พูดร้องผิดนี่โถ เฮ้ย